สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ
อ๋อไอ้ตังได้หาข้างหน้าค่ะ
เบิ่ง เบิ่งผู้สาวน้อยนะครับ ไล่งัว
อืม
เบิ่งเบิ่ง ทั้งไอ้ตังทั้งกะเพราโต๊ะนั่นนี่ จักรยาน เอิ้นเอาดูเอิ้นเอาดูเปิดเปิดกระจก
กะเพราเพิ่นกำลังสงสัย
ไอ้ตัง กะเพรา ไอ้ตัง กะเพรา กะเพรา ไปนำยอ ไอ้ตัง วายเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วยย่าเพิ่น กะเพราดีใจแล้วเนี่ยทุกคน กะเพราเพิ่นมา ไปคุณไปทางคุณ ไปทางคุณ ได้บ้างกันที่หานเราดิ อ่ะ เออไอ้ตัง จะบอกไปเหรอ เดี๋ยว ทำไม เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ทำไมไม่ได้เล่น
เขาเล่นอันเดียว
เป็นอะไร ฮะ เอาให้เสยจะมาเลี้ยงงัวเหรอ
ไว้มีขนม
เออ
ซื้อขนมมาฝาก
เออซื้อขนมมาฝากไหม เจ้าบอกไปนะบอกเบิ่งเบิ่งแม่นาวเดี๋ยวสวัสดีครับแม่นาวก่อน เป็นเตอร์คือขี้ให้แท้เออ
โกโกวา
กะเพราตีน้องเหรอกะเพรา
ไม่ตี
ไอ้ตังให้เป็นเตอร์ไอ้ตังคือให้
จะไปของหนู
ฮะ
เล่นจนอยากจะเล่น
ไอ้ตังอยากเล่นโทรศัพท์โอ้ยไงล่ะบอกให้เล่นโทรศัพท์ ไปนำบ่ไปนำบ่หรือสิไปนำวิหลองไปเถอะขึ้นรถ ขึ้นรถนะครับทุกคนเดี๋ยวพาสองดื้อ เมื่อก่อนเนาะให้วิหลองไล่งัวไปคนเดียวโอ้จะแม่นได้ย้อน มาไล่งัว มาไล่งัวสองคน มาไล่งัวสองคนแล้วอ่าขึ้นไปข้างบนหน่อย ขึ้นไปบนรถหนีมา อึ๊บโอ้โห เอากะเพราขึ้น
โอ้โห ไอ้ตังบอกว่าอหย่างเมื่อวานอยากได้ขนมคือกะเพรา เหรอ ขนมเมื่อวานเนี่ย
หืม
เพิ่นอยากได้ขนมคือกะเพรา
โอเคทุกคน ไปก่อนเนาะ เขาจะไปใส่มือนี่ ไปเล่นหนองนนตายไปปะ ไปไหมตัง โอเคมิดจัด มิด อึ๊บ เช็ดน้ำตา โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โห มาดักเอาสองดื้ออยู่กลางทางเพื่อนยังไม่ได้ย้อน มาเอางัวซอยอุ้ยหลองเหรอ สุดยอดจริง ๆ สุดยอดเก่งปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับปรบมือให้ตัวเองสองคนเลย ใครจะปรบดังกว่ากันหนึ่งสองสามอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายไปไกล
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายส่งจุดด้วย mini heart mini heart I love you โอเค ไป